ข่าวแรกวันนี้นะคะ จะพาไปอัปเดต status หัวใจของโตโน่ภาคินกันสักหน่อย แต่ว่าก่อนอื่นค่ะจะพาไปยกนิ้วให้กับสปิริตของเขานะคะ ที่ถอดสายน้ำเกลือออกจากโรงพยาบาล เพราะอะไรไปชมกันเลยค่ะ
สปิริตแรงสุดๆ ค่ะสำหรับหนุ่มโตโน่ภาคิน ที่เมื่อบ่ายวานนี้ขอกระชากสายน้ำเกลือออกจากโรงพยาบาลสมิติเวชหลังนอนพักรักษาตัวมา สี่ วันจากอาการคออักเสบจนไม่มีเสียง เพื่อมาร่วมกิจกรรมโตโน่ and the Dust Charity for Animal ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า โดยมีแฟนคลับร่วมงานหลายร้อยคน เพื่อร่วมทำบุญสมทบทุนเข้าองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลก โดยได้ยอดเงินบริจาคกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น บาททำเอานักร้องคนดังปลื้มปริ่มจนน้ำตาคลอ แถมแฟนคลับยังหอบเค้กก้อนโตมาฉลอง birthday ย้อนหลังอายุ ยี่สิบเก้า ปีให้อีกด้วยค่ะ โตโน่ยังเปิดใจถึงเรื่องของสุขภาพว่าตอนนี้เครียดแบบสุดๆ เพราะคุณหมอสั่งงดใช้เสียง เพื่อรักษาอาการคออักเสบ แต่ก็ทำไม่ได้ตามหมอสั่ง เพราะมีคิวงานร้องเพลงทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดอย่างต่อเนื่อง แต่หลังปีใหม่นักร้องคนดังย้ำว่าจะลดรับงานร้องเพลงลง เพราะอยากจะเอาเวลารักษาสุขภาพ เพราะว่ากลัวรักษาไม่หายขาดค่ะแต่พอถามถึงสุขภาพใจ โตโน่ย้ำชัดว่าโสดสนิท แต่ยอมรับว่ามีคนเข้ามาคุยบ้าง แต่ยังไม่พร้อมศึกษาใครเป็นพิเศษ เพราะรู้ดีว่าไม่มีเวลา แต่เมื่อเหลือบไปเห็นเพื่อนร่วมวงมีแฟนกันหมดแล้ว โตโน่ก็ย้อนกลับมาดูตัวเอง แล้วก็ทำให้รู้สึกเหงาแบบสุดๆเลยละค่ะ
ก็มีบ้างเหงาเหงาอะไรเงี้ยมีบ้างครับ มีคนเข้ามาแต่ อย่าพึ่งเลยมาตอนนี้ก็ จะทำให้ปวดหัวเปล่าๆตัวเขาอาจจะปวดหัว เออเขาไหวเหรอต้องมานั่งแถลงข่าว ต้องมาคอยตอบคำถามถ้าเกิดว่าเขาเป็นแฟนผมอะ
แต่พอถามว่าพร้อมจะเปิดประตูใจรับสาวคนใหม่เมื่อไหร่ เจ้าตัวรีบบอกว่าขอหยุดเกมรักพักเกมเลิฟอีกสักครึ่งปีค่ะ
เราจะอาบน้ำครั้งเดียว